ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ รู้ยัง คนไทยทุกคนรับบริการสร้างเสริมสุขภาพได้ฟรี บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคของสปสช ครอบคลุมคนไทยทุกคนในทุกสิทธิการรักษารับบริการได้ฟรี เพียงแสดงบัตรประชาชนที่ร้านยาคุณภาพของฉัน หรือร้านยาที่มีเครื่องหมาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ หนึ่ง ยาเม็ดคุมกำเนิดทั้งแบบชนิดรายเดือน แบบฉุกเฉิน รวมทั้งยาคุมสำหรับคุณแม่หลังคลอด โดยชนิดรายเดือนสามารถรับต่อเนื่องได้หลังจากทานยาหมดแผงแล้ว ส่วนชนิดฉุกเฉินรับได้ปีละสองครั้ง สอง ชุดทดสอบตั้งครรภ์ด้วยตัวเองรับได้ปีละสี่ครั้ง สาม ถุงยางอนามัยรับได้ครั้งละสิบชิ้นต่อสัปดาห์มีทุกขนาดให้บริการ สี่ ยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กและกรดโฟลิก ป้องกันภาวะโลหิตจาง รับได้ ห้าสิบสอง เม็ดต่อปีทานยาสัปดาห์ละ หนึ่ง เม็ด ห้า ชุดตรวจคัดกรองโรคค้นหาความเสี่ยงและเข้ารับการรักษาตั้งแต่ระยะแรกของโรค ได้แก่ ชุดตรวจคัดกรอง เอช ไอ วี ด้วยตนเอง เอช ไอ วี Self Screening Test รับได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ชุดตรวจพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีด้วยตนเอง โอ วี อาร์ ดี ที ปีละหนึ่งครั้ง ชุดตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเอง เอช พี วี ดี เอ็น เอ Self Collection มีสิทธิรับบริการ ห้า ปีต่อหนึ่งครั้ง หรือไปที่แอปพลิเคชัน เป๋าตัง เมนู กระเป๋าสุขภาพ เลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรค และเลือกรายการเพื่อรับบริการพร้อมเลือกร้านยาที่ต้องการรับบริการ